สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มาเด้อกินน้ำก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวใส่ฮอทดอกบ่มีลูกชิ้น น้ำต้มกระดูกไก่เฮ็ดง่ายๆจะต้มกระดูกไก่ใส่ผงไก่แล้วก็ใส่ซีอิ๊วน้ำตาลลูกชิ้นบะหมี่ก็เลยเอาฮอทดอกมาหั่นใส่จ้ะ
Yep.
เฮ็ดให้น้องโอเว่นกิน <laughs> มีหยังก็เฮ็ดกินจ้ะคริสต์มาสก็ผ่านไปแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าหัวก็ไปพ้อเสื้อ
Bugs? No.
<laughs> มื้อนี้แอนหยุดอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะก็พ่อบ้านเพิ่นไปเฮ็ดงานแอนก็อยู่บ้านกับน้องโอเว่นน้องโอเว่นเพิ่นอ่าหยุดสองอาทิตย์ค่ะสำหรับช่วงคริสต์มาสไปจนฮอดปีใหม่นะคะแซ่บปะโอเคบักหลาโอเว่นก็เป็นไข่ยาวจ้ะกับก็บ่ค่อยมีแห้งเคียงนะคะกับแต่ว่าก็ม่วนอยู่
Change my mind.
โอเคตอนแรกเพิ่นว่าสิบ่ใส่ว่าซั่นเด้มาเด้อกินนำกันใส่อีกนะเมื่อวานหิมะตกแต่ว่าเป็นหิมะหิมะแบบเปียกเป็นแบบตกแล้วก็ละลายไปพร้อมเลยไหมจ้ะเป็นแบบหิมะเปียก ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะจ้ะเนาะจังไดก็พากัน ฉลองแบบ มีความสุขเด้อจ้ะเด้อฉลองแบบเขาเอิ้นว่าหยังบ้านเฮาแบบฉลองแบบสุดยอดเลยเนาะกะผู้ใดดื่มกับพยายามที่จะดื่มในบ้านเนาะค่ะเนาะอย่าขับ อย่าขับรถเพราะว่าช่วงเทศกาลมันก็อันตรายเนาะจ้ะเนาะเป็นห่วง บ้านเฮาน่ะแอนย้านแต่เรื่องนี้ล่ะ เรื่องอืมอุบัติเหตุจั่งใดก็พากันระวังเด้อจ้ะม่วนฉลองกินกันอยู่ในบ้านเนาะจ้ะเนาะหิวผักก็เหลือตั้งแต่มื้อเฮ็ดแกงเส้นใส่ตู้เย็นเอาไว้
Bugs. No.
อืม Sit down โอเค
Sometimes he's dumb, sometimes he's smart.
วันคริสต์มาสแอนก็บ่ได้ฉลองกับครอบครัวจ้ะแต่ว่าก็อยู่ยามมื้อเช้าแกะของขวัญแล้วก็ไปไหว้ย่าก็ <coughs> ส่วนอาหารเย็นเนี่ยก็เฮ็ดไปกินกับหมู่อยู่ที่ทำงานจ้ะก็บ่เป็นหยังจ้ะบัดนี้ก็สิ้นปีแอนก็บ่ได้หยุด ไปหยุดอีกทีก็คือปีใหม่แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮ็ดกะเช้าก็ตกแลงมาก็ได้มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกับครอบครัวอยู่จ้ะอยู่นี่วันสิ้นปีเขาเจ้าสิอยู่จนถึงเที่ยงคืนนะคะ เพื่อที่จะ celebrate กันกอดกันนะคะ ฉลองเขาเอิ้นว่า celebrate วันปีใหม่ในช่วงเที่ยงคืนของวันที่สามสิบเอ็ดจริงๆอ่าอ่าเขาเจ้าก็บ่ได้ฉลองกันแบบบ้านเรานะ เขาเจ้าฉลองกันในวันคริสต์มาสที่แบบว่ากินข้าวกินหยังกันจั่งซี้ค่ะ วันสิ้นปีเขาเจ้าก็สินั่งอยู่คุยกัน ฟังเพลงจนฮอดเที่ยงคืนน่ะค่ะก็บ่ได้ฉลองแบบบ้านเรานะ แอนก็บ่รู้ครอบครัวอื่นนะ แต่ว่าครอบครัวพวกแอนก็แบบนี้ You okay, love? Something? Mm, put in here. เอ็นใส่อันโป๊ยกัก Mm, put in here. You okay? มันใส่โป๊ยกักมันอันมันหักมัน หางโป๊ยกักนะจ๊ะมันดอกมันบ่เป็นดอกแล้วมันเป็น
Ah, spicy.
<laughs> You okay?
Bugs, what you doing?
Mm, don't play with him like that.
Bugs looks hungry.
บักหลาโอเว่นว่าสิพาไปตัดผมมันก็หนาวโพดข้างนอกพากันย่างหนาวโพด ถ้าเป็นปีใหม่บ้านเฮาเนาะบ้านพวกแอนมักกินแบบว่า กินย่างหอยแครงกินแปะซะปลาคอ แปะซะไก่จั่งซี้เนาะ แปะซะบ้านพวกแอนนี่สิเป็นแบบ เอาข้าวปุ้นมาห่อหรือสิเป็นเส้นเล็กก็ได้นะคะ เอามาห่อใส่ผักแล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่วนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่วตัดนะแม่จ้ะ เฮ็ดน้ำจิ้มออกส้มๆหวานๆหอยแครงก็สิเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ กินกันหมดมื้อหมดเว็นย่างเข้าบ้านใดก็กินได้ อยู่นี่บ่แม่นเด้อจ้ะ เขาเจ้าบ่กินแบบบ้านพวกเรา กินคนละแบบ กินเป็น snack Spicy?
Yep.
Snack บ้านเขาเจ้าก็สิมีเป็น เป็นชีส เป็นขนมปังแครกเกอร์ อ่าสิเป็นปลาแซลมอนรมควัน เป็น sausage แล้วก็เป็นพวกผลไม้ เป็นหมากมะกอก olive นะคะ ดอง เป็น เป็นชิป เอามาจิ้มกับน้ำจิ้ม แล้วก็เขาเจ้าก็อาจสิมีการดื่มไวน์เล็กๆน้อยๆค่ะก็ก็สิบ่ดื่ม ดื่มคนละแบบกับบ้านเราเนาะค่ะเนาะบ้านเราก็เรียกว่าดื่มแบบสุดยอด
Oi.
บ้านอื่นแอนบ่ฮู้นะ บ้านแอนก็กินแบบเนี้ยค่ะ หรืออาจสิเบิ่งหนัง นั่งเบิ่งหนัง ถ้าให้มันเที่ยงคืน กินหมดแล้วจ้าเดี๋ยวยังบ่ลานะคะ เดี๋ยวสิพากันออกไปย่างเล่นข้างนอกไปนำกันบ่จ๊ะเดี๋ยวไปนำกันเนาะเดี๋ยวไปย่างเล่นไปเมืองก็ดูว่ามันเป็นจั่งใดข้างนอกนะคะ
Yeah.
สิพาน้องโอเว่นไปตัดผมถ้าถ้าร้านเปิดนะคะ ถ้าบ่เปิดก็บ่เป็นหยังไว้อาทิตย์หน้าหรือมื้อหลังที่พ่อบ้านเพิ่นหยุดตะเว็นแล้วเพิ่นสิพาไป เดี๋ยวเฮาย่างไปเมืองนำกันแล้วจ้ะเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บกวาดแล้วก็ออกไปย่างเล่นนะจ๊ะเนาะไปไปไปนำกัน
Oi.
สิพากันออกไปย่างนะคะย่างเล่นข้างนอก เอาขยะไปทิ้มพร้อม ไปจ้ะไปเมืองว่าข้างนอกหนาวส่ำใดเอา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 โอเว่น caring บัก
Okay. Uh,
อ้ายก็คาแต่เล่น
what?
โอ้
Come here. Okay.
ใส่นาฬิกาข้าหม้องทิ้งขยะ มาทิ้งขยะกะถ่ายให้เบิ่งคือขยะธรรมดานะคะ เห็นบ่คะ garbage only นะคะ อย่างอื่นบ่ให้ทิ้งนะคะอึบ <laughs> ต้องเปิดฝาอึบแล้วพวกนี้ก็เป็นกล่องกระดาษเป็นพลาสติกนะคะก็ว่ากันไป เป็นขยะเปียก ไปจ้ะ มึงลูกแอน เห็นแอนลูกลา ไปไปไป let's go this way this way this way โอ้พากันหนาว ทั้งย่างขึ้นโน่นบักหลาบักหลาหนึ่งจ้ะที่ทำงานแอนจำได้อยี่เนาะมื้อนั้นแอนพายางเขาป่าจำได้ป่ะจ๊ะเนี่ยป่าเนี่ยใบไม้บ่เหลือแล้วนะคะมื้อนี้แดดออกค่ะนี่จ้ะสวัสดีจ้าช่อง Ann Hancock นะคะ <laughs> Ann Hancock YouTube Channel นะคะ Ann Hancock นะคะ <laughs> โอ้หนาว หนาวหลายใส่เสื้อกันหนาวผ้าพันคอแล้วก็ยังหนาวอยู่
Going to walk back and uh,
หึ อ่ะมึงลูกหลาลูกหลาโอเว่น ย่างพากันย่างขึ้นโนนเนาะยามย่างย่างขึ้นโนนพวกแอนอยู่เทิงภูเขาเด้อจ้ะรู้บ่เทิงภูเขาอยู่เทิงเกาะ <laughs> ย่างเล่น
Ah.
หิมะก็ละลายหมดแล้วค่ะ เพราะว่าฝนมันตกนะคะ <laughs> อันสิชี้แจงเรื่องคลิปมื้ออั่นเฮ็ดแกะของขวัญบ่แม่นหยังเดะแอนอ่าเฮ็ดแอนเฮ็ดเอฟเฟกต์เสียงจ้ะ <laughs> คนว่าเสียงคือเป็นจั่งซั้นเฮ็ดเสียงอั่นคลิปมันบ่มีหยังเนาะจ้ะเนาะมันเป็นคลิปแกะของขวัญซื่อซื่อมันก็ไปเรื่อยเรื่อยย้านเบื่อจ้ะก็เลยเฮ็ดใส่เสียงเข้าไปให้มันตลกเนาะค่ะเนาะก็เสียงพวกแอนนี่ล่ะแต่ว่าแอน speed เสียงให้มันเร็วขึ้นมันก็เลยเป็นเสียงจั่งซั้นเฮ็ดให้มันเข้ากับบรรยากาศจ้ะบรรยากาศแกะของขวัญมันบรรยากาศเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะก็เลยเฮ็ดให้มันเป็นเสียงตลกตลกม่วนม่วนเนาะค่ะเนาะบ่มีหยังดอกก็บางคนก็สงสัยแม่นพวกแอนบ่เพราะว่าแม่นจ้ะพวกแอนนี่ล่ะค่ะพ่อแม่ลูกแล้วก็น้องบักนะคะคลิปแอนนี่แหละแต่ว่าแอนเฮ็ดเสียงนะคะก็ใช้ใช้อ่าอุปกรณ์ให้มันเป็นประโยชน์เนาะค่ะเนาะมันก็มีเฮ็ดให้ให้เราเล่นหลายอย่างจ้ะก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะเข้าใจเนาะจ้ะเนาะคลิปพวกแอนนี่ล่ะแต่ว่าเฮ็ดเสียงซื่อซื่อเบิ่งให้เบิ่งอั่นต้นไม้ดอกไม้กำลัง <laughs> กำลังมีดอกตูมสาวผู้สาวมักบักหลาบักผู้สาวบักหลาบักรูปหล่อ
Buggies, look at the bubbles.
บักหลาโอเว่น บัก look
Buggies, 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 buggies.
You see that?
Oh, I love bubbles.
Buck, see that? Look at what Owen doing.
I'm gonna catch a bubble.
Look what Owen doing.
Uh, uh.
Oh, play the bubble.
Can get my bubble all soaked up.
Show uh, back. There we go.
Woo!
<laughs>
Okay.
Bye.
Wait, I have to catch a bubble. Oh. Oh. Nice.
Come on, let's go.
I caught a bubble.
นะคะน้องโอเว่นก่อนที่สิไปร้านตัดผม เดี๋ยวไปเมืองค่ะว่าร้านตัดผมเปิดบ่ไป let's go
Uh,
ผมออกมาแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ
ooh,
รูปหล่อปะคะ
let's go.
ไป let's go let's go home โคไปจ้ะเดี๋ยวพาบักลาบักไปอาบน้ำบัดนี้ ไปจ้ะกลับบ้านกัน
Merry Christmas!
อนุญาตค่ะ ไป bye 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 แล้วจ้าคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวพวกแอนสิพากันไปบ้านย่าไป เอาของขวัญไปให้ย่าแล้วก็ไปกินน้ำชานิดหน่อยๆนะคะ แต่ว่าพวกพ่อบ้านกับโอเว่นเขาเจ้าสิอยู่ต่อส่วนแอนก็สิไปเฮ็ดงานนะคะ ไปละค่ะ bye bye จ้าขอบคุณหลายๆนะคะ Merry Christmas ค่ะ ขอให้สุผู้สุคนมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะคะ สู้ๆนะคะมื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นแม่นแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าอยู่บ้านย่าจ้าไปไปไหว้เพิ่นนะคะ
Wait, wait,
เอ้า
bye. สวัสดีครับ and please subscribe for my mom's channel. And
No, we not sure that, okay?
It's fun.
อือฮึ
It's a toy.
สวัสดีครับ and please subscribe for my mom's channel Ann Hancock. Thank you. And bye bye.
ของเล่นนะจ้าอย่าไปคิดหยังหลายย่านเขาเจ้าบางคนเขาเจ้าบ่มักกันนะก็เลยบ่กล้าให้มึงมันเป็น
Oi, buggy.
Owen.
อุปกรณ์เอ่อนี่ก็เป็นของเล่นเนาะจ้ะ เนาะอย่าคิดหยังหลายเนาะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
This way. You put them under.
It's gonna make a lot of noise.
อนุญาตค่ะไปบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วจ้าคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวพวกแอนสิพากันไปบ้านย่าไป เอาของขวัญไปให้ย่าแล้วก็ไปกินน้ำชานิดหน่อยๆนะคะ แต่ว่าพวกพ่อบ้านกับโอเว่นเขาเจ้าสิอยู่ต่อส่วนแอนก็สิไปเฮ็ดงานนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆนะคะ Merry Christmas ค่ะ ขอให้สุผู้สุคนมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะคะ สู้ๆนะคะมื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นแม่นแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าอยู่บ้านย่าจ้าไปไปไหว้เพิ่นนะคะ
Wait, wait, bye.
อะ
สวัสดีครับ and please subscribe for my mom's channel. And
No, we not sure that, okay?
It's fun. It's a toy.
สวัสดีครับ and please subscribe for my mom's channel Ann Hancock. Thank you. And bye bye.
ของเล่นนะจ้าอย่าไปคิดหยังหลายย่านเขาเจ้าบางคนเขาเจ้าบ่มัก กันนะก็เลยบ่กล้าให้มึงมันเป็น
Oi, buggy.
Owen.
อุปกรณ์อ่านี่ก็เป็นของเล่นนะจ๊ะเนาะอย่าคิดหยังหลายเนาะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
This way. You put them under.
It's gonna make a lot of noise.